โคชิฮิคาริสวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับ ที่ผมถืออยู่นี่ครับเป็น เมล็ดพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นสายพันธุ์โคชิฮิคาริครับก็ หลายท่านอาจจะได้ข้อมูลมาแล้วเนาะเพราะว่า ช่วงนี้จะเห็นข่าว ช่วงนี้ก็จะมีข่าวออกบ่อยๆเนาะข้าวญี่ปุ่นสายพันธุ์นี้กำลังได้รับความนิยมกันเยอะเหมือนกันในบ้านเราครับ เพราะว่า เป็นข้าวที่สามารถปลูกได้ทั้งนาปีและนาปรังแล้วก็ เวลาปลูกต้นข้าวเขาจะไม่สูงมากเกินไปครับ ฉะนั้น <coughs> ก็จะตัดปัญหาเรื่องว่าข้าวจะล้มอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับข้าวญี่ปุ่นสายพันธุ์นี้ครับสามารถปลูกได้ทั้งนาปีและก็นาปรังครับ แล้วก็อายุการเก็บเกี่ยวประมาณ100วันครับ ฉะนั้นปีหนึ่งเนี่ย บางคนที่มีแหล่งน้ำปีหนึ่งนี่ทำได้ถึง3รอบเลยครับ คือสามารถทำได้ต่อเนื่องครับเพราะว่า เป็นข้าวที่ไม่ไวต่อแสงครับและอายุการเก็บเกี่ยวก็สั้นครับ ท่านที่สนใจอยากได้พันธุ์ข้าวครับ ตอนนี้ของผมมีพร้อมส่งครับ ท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามกันได้ครับ ได้พันธุ์ข้าวจากผมไปแล้วก็ ปรึกษาพูดคุย แล้วก็สอบถามขั้นตอนการปลูกการอะไรได้ทุกอย่างได้ทุกขั้นตอนครับสามารถปรึกษา สอบถามกันได้ ทำไปก็มีปัญหาอะไรก็โทรคุยโทรปรึกษากันได้ตลอดครับ ปลูกได้ทุกพื้นที่ครับอย่างของผมนี่ก็มี ลูกค้า จากหลายพื้นที่หลายจังหวัด ทั้งเหนือทั้ง อีสาน ภาคกลาง ก็สั่งกันเยอะครับก็สั่งไปกันเยอะแม้กระทั่งประเทศลาวก็สั่งกันเยอะนะครับของผมนี่ส่งไปถึงประเทศลาวส่งไปเยอะแล้วเหมือนกันครับสามารถ ปลูกได้ทุกพื้นที่ครับ ช่วงนี้ผมก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ สั่งหลายๆกิโลก็จะมีส่วนลดให้ครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ครับ เบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนี่เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ 0810174544 ครับจะโทรมาคุยสอบถามก่อนก็ได้ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ